คันนี้ราคานะครับจากที่ผมเคยตั้งไว้ 2.69 วันนี้ Presale ต้องบอกว่าช่วง dump ราคาขั้นสูงสุด ต้องการระบายรถเคลียร์สต็อก มันโดน ภายในนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถปี 16 8 ปีผมบอกเลยว่านี่คือฉ่ำที่สุด ไม่มีภายในที่ใหม่เหมือนป้ายแดงฉ่ำเท่านี้มาก่อน ผมกล้าท้า รถเด็ดวันนี้ครับ ผมขอย้ำว่าเด็ดจริงๆ อยู่ข้างๆผมครับ คันนี้คือ TTS ผมขอย้ำนะครับ ไม่ใช่ว่า S Line S Line เนี่ยคือจะเป็นตัว TT ที่เป็นลักษณะการแต่งแบบ S Line เวอร์ชันแต่คันนี้คือ TTS ซึ่งมีแรงม้าระบบขับเคลื่อน4ล้อ แล้วออกห้างออกใหม่เนี่ยแพงกว่าคันเป็นล้าน ถามว่ารถคันนี้มันดียังไง มันน่าสนใจยังไง ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับ 4,690,000 เกือบเกือบ 5 ล้าน มันเจ๋งยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะพาที่เด็ดรถวันนี้มาบอกเพื่อนๆครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยคันนี้กันชนนะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลายลวดลาย RS ลักษณะของก้านล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อลายก้านคู่ ล้อเนี่ยนะครับจะเป็นไซส์ขอบ 19 ซึ่ง TT ทั่วไปเนี่ยจะไซส์อยู่ขอบ 18 ล้อเนี่ยก็จะมีความใหญ่มากขึ้นเบรกคาลิปเปอร์ตัว TTS เนี่ยคาลิปเปอร์ก็จะใหญ่นะครับไซส์ของจานเบรกก็จะใหญ่กว่า ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับล้อหลังคาลิปเปอร์ก็จะใหญ่ แล้วก็ body look ดูรอบๆเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่สิ่งที่ต่างเนี่ยจะมีเรื่องของท่อปลายท่อเสีย จะมี skirt ที่เป็นสี silver โครมๆนะครับ แล้วก็จะมี skirt ด้านข้าง ต้องบอกว่าเนี่ย look มันเป็น look ของตัว TTS ถ้าถามผมเนี่ยมันคือตัวที่เต็มกว่า ถ้าถามผมว่าจริงๆไอ้พวก look ภายนอกเนี่ยไม่ใช่สาระสาระมันอยู่ตรงนี้ครับ ไปดูกัน ว้าว โอ้มัน ต้องบอกนะครับคันนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2,000 ซีซี turbocharge ขอย้ำว่าคันนี้คือ turbocharge turbocharge อยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีเนี่ยอากาศจะดูดเข้านี่เลยจะเห็นเทอร์โบหอยอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวปั่นอากาศเข้า และที่เหลือด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวคลายเสียอากาศก็จะเข้าเครื่อง ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีแรงม้านะครับ 286 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 380 นิวตันเมตร เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed 0 ถึง 100 เนี่ยทำความเร็วได้ 4.9 วินาที กับ top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขอย้ำนะครับ คันนี้คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ถามว่าขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยมันเจ๋งยังไง บางคนเขาจะว่ามันหมุนพร้อมมันทีเดียว4ล้อเนี่ยมันคือทำให้รถมันแรงขึ้นจริงๆไม่เกี่ยวนะครับ รถเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนทั้งหมด3ระบบเล่าเลยแล้วกันขับเคลื่อนระบบที่1เนี่ยซึ่งรถพื้นฐานทั่วไปจะนิยมนะครับ Toyota Honda ส่วนมากเกินกว่า 90% แล้วกันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าล้อเนี่ยจะหมุนคู่หน้าแต่จริงๆหมุนล้อเดียวแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะมันมี limited slip ทำให้เป็นการลากจากข้างหน้าข้อดีคือขับแล้วมันจะดึงอืดอย่างนี้นะครับข้อที่2เนี่ยคือจะหมุนเฉพาะคู่หลัง Mercedes-Benz BMW เนี่ยเขาเรียกว่าขับเคลื่อนล้อหลังคือล้อหมุน2ล้อทีนี้มันจะรู้สึกว่าดึงไม่มากแต่มันจะ smooth ขับแล้วมันจะ smooth กว่าเพราะมันจากข้างหลังดัน นะครับ ข้อที่3เนี่ยคือแบบที่กินน้ำมันที่สุดแต่ขับดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดคือระบบขับเคลื่อน4ล้อซึ่งเขาจะมีระบบแบบขับเคลื่อน4ล้อ full time คือหมุนพร้อมกัน4ล้อตลอดเวลากับ ขับเคลื่อน4ล้อขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปรับออโต้นะครับคันนี้คือ TTS ขับเคลื่อน4ล้อนะครับถามว่ามันยังไงเวลาคุณขับ Supercar ขับปุ๊บคุณมุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวาเข้าโค้งเนี่ยล้อมันตะกุย4ล้อทำให้คุณขับได้นิ่งถ้าสังเกตดีๆรถที่ผมบอกว่า best of the car ที่ผมชอบมากเลยนะของกลุ่ม Supercar ที่ราคาจับต้องได้คือ Audi R8 สังเกตดีๆ R8 มุดเนี่ยจะขับดีมากคันนี้ R8 เป็นยังไงคันนี้ฉันแบบนั้นเลยแต่ความมันคือมันเล็กแล้วมันกระทัดรัดแล้วในโค้งนี่ผมบอกเลยว่าเคยไปออกกลุ่มนะกับ Supercar คันละ20 ล้านจี้ได้เลยจี้เลยนะครับจี้เลยแล้วสำคัญคือต้องบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้ผมบอกเลยว่าเกียร์6 speed paddle shift เนี่ยขับเคลื่อน4ล้อ286แรงม้าผมบอกเลยว่าพอ ไปไหนกับใครก็ได้คุณไม่ออกเลยกลุ่มละ500-600ม้าเพราะสุดท้ายม้านั้นเป็นม้าฟรีทิ้งแต่นี่เป็นม้าลงพื้นย้ำนะครับวิ่งบนท้องถนนวิ่งในสนามก็สนุกประมาณหนึ่งผมบอกเลยว่าเกินราคาแต่คันนี้คือความพิเศษของรถคันนี้คือน็อตทั้งหมดนะครับ พลาสติก ทุกอย่าง ทุกอย่างขอย้ำว่าทุกอย่างนะครับเดิมสนิทไม่เคยแกะเลยรถคันนี้เป็นรถศูนย์แล้วที่สำคัญห้องเครื่องเขาเรียกว่าแห้ง นะคันนี้ตัวรถปี 2016 ปัจจุบันปี 2014 ผ่านมาแล้ว 8 ปี ผมขอท้าว่าห้องเครื่องแบบนี้ห้องเครื่องแบบนี้มีคันเดียวในประเทศไทย ไมล์หมื่นกว่า คุณไปดูเลยครับรถคันอื่นเนี่ยไมล์มีตั้งแต่ 20,000 กว่า 40,000 กว่าแต่ไมล์ 13,000 สีแดงมีคันเดียวในประเทศไทยผมขอย้ำนะครับไมล์ 13,000 มีคันเดียวในประเทศไทยและห้องเครื่องนี่คือเดิมสนิท การันตีถ้าใครมาดูรถแล้วบอกว่าคันนี้ไม่เดิมมีโดนมามีชนมาผมให้ฟรีๆ100,000 เข้ามาถึงในรถนะครับ หน้าปัดเนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าเรือนไมล์ที่ดูล้ำสมัยแล้วกันนะ กุญแจเนี่ยเป็นระบบ Push Start กดแล้ว Start หน้าปัดก็เหมือน Audi TT ทั่วไป ปุ่มปรับ control ต่างๆพื้นฐานตรงนี้นะครับ แต่ว่าความน่าสนใจของหน้าปัดตัวนี้คือการปรับโหมด อารมณ์มันจะเปลี่ยนเลยนะครับทำให้นี่คือความต่างของ TTS กับ RS คือเนี่ยเราสามารถเลือกโหมด Drive Dynamic Individual Efficiency Comfort Auto ถ้าเป็นผมส่วนมากผมชอบ Dynamic เพราะมันขับแล้วอารมณ์มันเปลี่ยน แล้วก็บอกว่าเบาะเนี่ยนะครับ เป็นเบาะผ้ากึ่ง Alcantara นะ แล้วก็ตัดกับหนังเป็นลายคิว เหมือนตัว Audi R8 ต้องบอกว่าจับและสัมผัสเนี่ย มันโดน ภายในนี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถปี 16 8 ปีผมบอกเลยว่านี่คือฉ่ำที่สุด ไม่มีภายในที่ใหม่เหมือนป้ายแดงฉ่ำเท่านี้มาก่อน ผมกล้าท้า ท้ายรถครับ การันตีนะครับ ดูตะเข็บทั้งหมดนะ ตะเข็บทั้งหมด เดิมสนิท เก็บของได้ประมาณหนึ่งถุงก๊อฟไซส์ไม่ใหญ่ 1 ใบ กระเป๋าเดินทางไซส์กลาง 26 ไซส์ 26 นะ 2 ใบได้ วันนี้นะครับ ในตลาดทั้งประเทศเนี่ย ถ้าไปดูดีๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 คัน มีคันหนึ่งสีแดงใส่ชุดแต่ง มีคันหนึ่งสีบรอนซ์สเปคใกล้เคียงกัน จะมี 30,000 กิโลมั่ง 40,000 กิโลมั่ง แต่ที่ไม่ 13,000 ผมกล้าท้านะครับ มีคันเดียว คันนี้ราคานะครับ จากที่ผมเคยตั้งไว้ 2.69 วันนี้ presale ต้องบอกว่าช่วง dump ราคาขั้นสูงสุด ต้องการระบายรถเคลียร์สต็อก 1.99 ย้ำอีกทีครับ 1.99 TTS ไมล์ 13,000 ลดศูนย์ออกใหม่ราคา 469 วันนี้ขายเพียง 199 เท่านั้น ใครกำลังมองหารถ Sport ที่ขับกับ Supercar ได้ high performance และสภาพสวยนางฟ้า คันนี้คุ้มที่สุดในประเทศไทยครับ